มาดูเรื่องของการขอความร่วมมือกันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมคือช่วงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าอย่างล่าสุดเนี่ยมีพระสงฆ์
ค่ะ
ตั้งวงกันทานหมูกระทะฉันหมูกระทะ
กินหมูกระทะ อา
<laughs> อยากฉันหมูกระทะใช่ไหมคะหรือว่ามีการดื่มแอลกอฮอล์กันด้วยทีนี้เนี่ยก็มีการจับกุมกันไปแล้วอะค่ะแต่ที่สำคัญก็คือที่ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่บอกว่าออกมาขอความร่วมมือกันก็เพราะว่ามีการขอความร่วมมือไปยังพี่น้องประชาชนรวมถึงทุกคนเลยนะคะว่าในช่วงนี้ขอให้งดการรวมกลุ่มกันก่อนเพราะว่าเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 นั่นเองค่ะ โดยที่พันตำรวจเอกศิริวัฒน์ดีพอรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ท่านบอกว่าในห้วงที่ผ่านมานะคะที่มีการจับกุมบุคคลที่มีการมั่วสุมทำผิดลักลอบจัดงานรื่นเริงตั้งวงดื่มสุรา แล้วก็บางรายเนี่ยมีการต่อว่าดูหมิ่นเจ้าพนักงานด้วยนะคะก็คือด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายอะคุณ
อืม
ขณะที่เข้าไปทำการจับกุมว่าแบบมาจับทำไม
อืม
อยากจะฉันกัน <laughs> อยากจะทานหมูกระทะกันบ้างหรือว่าอยากจะดื่มกันบ้างนะคะแล้วก็บอกว่ากินกันอยู่ในบ้านเนี่ยมันผิดอะไรอะไรประมาณนี้นะคะ
เออ อืม ๆ ๆ
ทีนี้เนี่ยก็คือที่สำคัญที่ต้องไปจับเนี่ยเพราะว่าการกระทำในลักษณะนี้อันนี้จัดวันเกิดเนี่ยมีสารเสพติดด้วย
อืม อืม
ก็คือเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโควิด -19 เลยนะคะ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยขอความร่วมมือประชาชนทั่วประเทศค่ะว่าขอให้เห็นแก่ส่วนรวมแล้วก็อยากให้เข้าใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานด้วยก็คือไม่อยากให้ประชาชนส่วนใหญ่ได้รับความเดือดร้อนจากการติดเชื้อโควิดแล้วก็ย้ำเตือนเลยนะคะว่าผู้ที่ฝ่าฝืนอาจถูกจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะทั้งพรกฉุกเฉินพรบโรคติดต่อรวมถึงยังมีกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้องทางนี้หากคุณผู้ชมไปพบเห็นการกระทำในลักษณะนี้หรือว่ามีการกระทำผิดกันนะคะแจ้งได้ที่สายด่วน 191 เลยค่ะหรือว่าไปแจ้งสถานีตำรวจในท้องที่เพื่อที่จะได้ดำเนินการตามกฎหมายกันเลยนะคะที่ตำรวจก็จะได้รีบเข้าไประงับยับยั้งให้ได้ทันท่วงทีแล้วก็จะได้หยุดวงจรของการแพร่ระบาดของโควิดด้วย
อืม ใช่ค่ะ แล้วยิ่งช่วงนี้พอเห็นว่าผ่อนคลายเนาะ
ค่ะ
ก็นัดเจอกันแล้วอะแต่ละคน
โอ้โห
ซึ่งมันไม่ได้นะ ตัวเลขยังเยอะอยู่นะ 10,000 กว่านี่ก็เยอะนะ
ยังเยอะอยู่ ใช่
อืม
แล้วยิ่งแบบว่าถ้าเกิดว่าหละหลวมกันเนี่ยอย่างงานปาร์ตี้วันเกิดเนี่ยไม่มีใครใส่หน้ากากเลยอะ
เออ
แต่ถามว่าพอตรวจเบื้องต้นด้วย ATK ผลเป็นลบก็จริงแต่ก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นน่ะ
อืม
จะมีใครติดไหม
มันจะมีใครติดมาเนาะ
ใช่ อืม